อ้าวเจริญพรคนมีโชคโอ้ โทรไปหาตีสี่ครึ่งสิบโมงครึ่งจึงเข้ามาหา
โอ้ยกระโทษไปตะดึกหายครับอาจารย์ ตีสี่วันนี้
โอ้ยใครตัวใครตัวมาโทรไปจะเที่ยงคืนได้จะเที่ยงคืนพุ่นเนาะ
เที่ยงคืนผมยังบ่ทันนอนอยู่ครับกำลังขับรถกลับมาจากหนองคาย
โอ้ยจังซั่นฮู้จักจังซั่นก็สิโทรบอกแล้วแม่เนาะ
เมื่อวานนี้ไปหนองคาย ไปธุระครับ
ตื่นขึ้นมาสะเดือดขึ้นมาเมื่อคืนนี่ โอ้คักว่าซั่นเราก็เลย ลงไปคุมให้คุมเบิ่งเลยนะ
อืม เที่ยงคืนบ่ครับปุ้ยปูมาตั้งแต่เว้นตัวนี้ครับ
อืม อืม
มายำโค้งสุดท้ายบ่ครับวันนี้พระอาจารย์
จักแล้วบ่ฮู้จักแล้ว
ผมนึกว่าที่ปูเขียนมาไอ้หนึ่งสามเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าขีดสองนี่นึกว่าสิเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
มาหนึ่งสามเจ็ดมันอยู่แล้วล่ะ
หนึ่งอ๋อหนึ่งสามเจ็ดนี่อยู่คิงนิ่งบ่ไปไสมาไสจากอัน
อืม
เลขปูตะปะขาว
อืมแต่ว่ามันสิมีปัญหาตอนนี้แหละ หนึ่งเก้าขีดสองนี่แหละ
หนึ่งเก้าขีดสอง ยัง ยังมีความเคลื่อนไหว
นี่ ตัวเขียนไว้ก็บ่เปลี่ยน
บ่ไปไกลหรอกสวัสดีครับ
บ่เปลี่ยนตัวเดียวเท่านั้นน่ะ
ครับ พระอาจารย์กลับมาจากลาวแล้ว
บ่
นอน
มือแรก
พักผ่อนยาวจนสองหนึ่งวันหนึ่งคืนเลยบ่ครับ
เหงาคัก พุ่นแล้วมาฮอดบ้านฮอดบ้านแล้วก็มาคุยกับคนมีโจฮอดสามทุ่มบ่พอดีสามทุ่มคนมีโจกลับกับเข้าไปนอน นอนเสียบ่เมื่อยคักเมื่อยเนี่ยตื่นสิบเอ็ดโมง ของมื้อต่อมาบ่ได้บินฮอดบ้านเอาเสียบ่เมื่อยคักเมื่อยเนี่ย
สิบเอ็ดโมง
เออ
โอ้ยผมว่าผมตื่นเก้าโมงนึกว่ามันตื่นสวยแล้ว
เมื่อยมันเมื่อยมันบ่แม่นเมื่อยเมื่อยรถบัดนี้ว่านี่ใกล้ๆเนาะโอ้ยสี่หาต่อบ่เนาะขี่รถก็ได้
ครับ <laughs> ขนาดว่าได้ขับรถนี่นี่นะครับ
เออแม่น นั่นล่ะโอ้ยว่าสนุก มากก็เมื่อยคักเมื่อยแน่ก็เลยเอาพักผ่อนก่อนเนาะว่าสนุก ก็เลยมื้อเช้าก็พักผ่อนเต็มที่แล้วก็มื้อเช้าก็เลยไปบิณฑบาตนั่นน่ะ
อ๋อให้ว่าพักผ่อนเต็มที่แล้ววันนี้ก็กวนคนมีโศกกันนะตั้งแต่ตีสี่
อืม แล้วก็เลี้ยงสั้นตัวเนาะ ให้ตัวเบาจะยังว่าเที่ยงคืนนั่นแล้วเนาะ ลงไปให้ ญาติโยมเพิ่นเบิ่งแล้วแต่เที่ยงคืนย่านลืม
ครับ เดี๋ยวได้อให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอันนี้คือก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์ก่อนหน้านี้สิเป็นจังซี่ ก่อนหน้านี้ ล่าสุดนั้น ที่ปูเขียนใส่กระดาษให้เขียนหนึ่งสามเจ็ดยังคงที่เลขปู่ตาปะขาวนี่ยังเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนิ่งแล้วขึ้นนิ่งเลย
ส่วนมากสิปีมีสิมีสิเปลี่ยนก็มีแต่เลขปูพุ่ม
นี่จะเลขปูพุ่ม แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าสี่งวดที่ผ่านมา เทื่อเดียวเท่านั้น
อืม
บ่มีการเคลื่อนไหวบ่เปลี่ยนแปลงจักเทื่อ
อันนี้ของเพิ่นก็เปลี่ยนตัวเดียวหรอก
สำหรับเลขปู่ตาปะขาว นี่บ่ครับ
เปลี่ยนสองเป็นหนึ่ง
เปลี่ยนสองเป็นหนึ่ง
อืม
อ๋อตอนแรกวิเคราะห์กับ เอฟ ซี แอดแอดว่าซั่น สิบเก้าลบสองมันต้องเป็นสิบเจ็ดว่าซั่นสิบเจ็ดมันก็อยู่นี่เด้ครับสิบเจ็ดแหม
อืม
นึกเป็นตอนแรกคิดว่าเออหรือว่าปูจะมาย้ำหนึ่งเจ็ดบ่ สันนี่ครับอันนี้
มันเป็นแบบนี้มันเป็นมาให้เป็นหนึ่ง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 เก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า เพิ่นเขียนมาให้คือเก่าบ่ครับ
ลง อืม
อาจารย์ปูหรือว่าปู
เขาย่างไปสองคน ถอยเขาบอกย่างไปย่างสองเก้าเพิ่นบอกถอยเก้าหนึ่ง
อืม ตอนนั้นว่าสองคนยาง
อืม
บาดนี้ให้ถอย
อืม เป็นเหรียญหนึ่งตัว
สอง
จะไปตีคนตีที่คำเพิ่นเบา
ตีที่คำเพิ่นเว้า ถอยเก้าหนึ่ง ก็เลยเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งบ่ครับ
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า ผมจะเขียนว่าจังไหนเนาะบัดนี้โค้งสุดท้ายเขียน ล่าสุด
แล้วไปนั้นลบสองออกรถนั่นนะ
อ่า
มันคือคือคนที่ เอฟ ซี ต้องการกับว่าเป็นหยัง
เอาเอาเป็นยังครับเขียนสุดท้ายนี่อันนี้ก็คือโค้งสุดท้าย
อืม
โค้งสุดท้ายปูพุ่มนะครับเนาะ แต่ว่าปูบอได้เขียนให้แต่ปูบอกว่าถอยหนึ่งเก้า
บ่ เราจะบอกวงกลมพร้อม
หนึ่งหนึ่งเก้านะครับ
เออ แล้วก็เขียนแล้วก็เขียนเขียนกันหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า โอ้ย
มาเขียนนั่นละ
หนึ่งเก้า
มันสิ หนึ่งเก้า สิบเอ็ด
แล้วก็หนึ่งหนึ่งครับ
อืมแล้วก็สิบเจ็ด
เจ้าเขาดีเว้ย
น่ะวงสามสี่ตัวนี้ละ วงเลยปากน้ำเงินวงเลย
ท่านนี่บ่ ห้าสิบบาทบ่
หนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ยวงเลยป่ะครับ
เออ
ถูกต้องเลย ถ้าถูกถูกต้องครับผม ต้องหนึ่งเก้า
แล้วก็หนึ่งเก้า
มีเงินในบาทถูก
อืม สิบเอ็ด
แล้วก็หนึ่งหนึ่ง
ห้าคูณเก้าดู
แล้วก็สิบเจ็ด
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทได้
แล้วก็หนึ่งเจ็ด
อืม
ทุ่มนี่ก็
เอาห้าคูณเก้านะห้าคูณเก้าลองดู
มันได้อันนั้น
นั่นแหละ
ได้สี่สิบห้ายังว่าเก้าห้าสี่สิบห้า
สี่ห้า
อืมสี่พันห้าเออห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท สี่พันห้า
อืม
ดูแล้ว
อันนี้คือเพิ่นมาย้ำแล้ว แต่ว่าส่วนที่เหลือแล้วแต่จะไป เอฟ ซี จะเอฟซี
มันก็หลายพอดีเขาซื้อคันละสิบสอง
สิจัดการเองก็แล้วแต่จังซี่นะ
ครับผม
อืม
เอา
สี่ก็หอยเนี่ยเครื่องนึง
อืม
สี่ก็เครื่องนึงกระดาษ นั่นเออเครื่องห้า
นี่นะครับ
เขียน
เน้นโค้งสุดท้ายนะครับอาจารย์เนาะ
ราคาซ้ำเก่าอยู่ละ
อืม
หนึ่งหนึ่งเก้า
คือคนมันหลาย
สามตัว
ที่ไร
แล้วก็
คือคน
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
หามันบ่ออก
หนึ่งเจ็ดก็คือนี่ป่ะครับ
อืม
หนึ่งเจ็ดก็คือเป็นของอ่าปูตาปะขาว
ล่างมันเก่าห้าสิบ
อืม แต่ว่าส่วนที่เหลือผู้ใดอยากมักไหนก็เอารถแต่ว่าตัวนี้คือมันมาสรุปเราเนี่ย
นะครับโค้งสุดท้ายนะครับให้ว่าถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเมื่อนี้วันที่สิบห้าแล้วครับตอนนี้ก็สิบโมงแล้วนะครับสิบโมง
อืม คือสิบ่โทรไปคือสิบ่โทรไปหาที่มื้ออื่น
ยี่สิบห้านาที <laughs> มาแน่ที่ครับ
ก็แล้วแต่สิเข้ามาบ่เข้ามาแล้วมื้ออื่น
เดี๋ยวถ้าจังไดผมสิโทร หาพระอาจารย์ก่อนก็ได้ตอนเช้า
โทรโทรก็บ่รับปิดเครื่อง
เนี่ย ปิดเครื่อง
ได้ก็มาเอง
อยากได้มาเองอ้าว
มันบ่มีหยังหรอกมันบ่เปลี่ยนจากตัวหรอกมันอยู่นั่นตัวเดิม
ครับมีแค่หนึ่งหนึ่งเท่านั้นที่เพิ่มมา
ที่ อืม
นะครับมีเพิ่มมาหนึ่งหนึ่ง นะครับส่วน สามตัวนี้ จากสองหนึ่งเก้าเป็นหนึ่งหนึ่งเก้า
อืม
โอ้เลขงามอีหลีตัวนี้เมื่อวานนี้เอ้ยมือไปเล่าครับลอตเตอรี่ห้าใบหนึ่งหนึ่งเก้าเอาแม่เอาแม่ว่าสันแม่ค้าบอกห้าใบแปดร้อยว่าสัน
เอาบ่
โอ้ยก็บ่เอาแล้วเนาะครับ
เอาว่าโอ้คันเอาก็สิคักเนาะ
<laughs> หนึ่งหนึ่งเก้าตอนแรกว่าจะแบ่งกับเจ๊แต๋วแบ่งกันแบ่งกันว่าสันเพิ่นก็เชียร์ขายเนาะผู้ขายก็ได้อยากขายแห้ง
อืม รางวัลที่หนึ่งวันที่หนึ่งติ
ครับ
คันเพิ่นว่ารางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งเอ้าข้อยคือเห็นพระเจ้ายังขายลอตเตอรี่อยู่ว่าซั่นคือบ่วางซั่นแน่นแต่ <laughs> เอามาเตียนมาหาพระอาจารย์จังซี่ล่ะ อาจารย์ครับอาจารย์ครับเอารางวัลที่หนึ่งมาให้ว่าซั่นเอาหมู่เจ้าคือขี่จักรยานมาอยู่ว่าซั่นเนาะกันว่ารางวัลที่หนึ่งหมู่เจ้าคือบ่ไหวว่าซั่นเนาะ หมู่เจ้าสิบ่ได้ขี่รถเก๋งเพิ่นบอกว่าซั่นเนาะ โอ้หลอกว่าหัวเพิ่นไปซื่อน่ะวะ
ครับ แต่ว่าสามเจ็ดนี่พระอาจารย์บ่วงให้
อืมก็
นะครับเนาะแล้วแต่ผู้มัก
ที่เหลือก็แล้วแต่สิอันนั้นพิจารณาเอาเอง
ครับ
อันนะ มันก็บ่มันก็มีเลขตัวเก่าเหมือนกันนะ
แม่นครับก็ถือว่าเป็นเลขตัวเก่ายกเว้นหนึ่งหนึ่งครับ ยกเว้นหนึ่งหนึ่งที่เพิ่มมานะครับเขียนหลายซื่อๆครับที่จริงเลขว่าได้ไปใสเลย
อืมทำเดี๋ยว
นะครับเลขว่าได้ไปใสดอก หนึ่งเก้าก็ยังเป็นหนึ่งเก้าอยู่คือเก่านะครับหนึ่งเจ็ด สามเจ็ด
บ่เปลี่ยนหนึ่งเก้าบ่เปลี่ยนเนี่ยบ่งวดนั้นมันก็เพิ่นสิมาสลับกันนะสลับบริษัทมันก็มาบอกคือจังงวดว่านี่
ครับสลับไปสลับมาสลับมาสลับไปสุดท้ายปูก็มาบอก แต่ว่ารอบนี้ปูบ่ได้บอกบ่ได้เขียนให้ว่าหนึ่งหนึ่งเก้าแต่ว่าปูบอกว่า สองคนยางถอยหนึ่งเก้า ถอยหนึ่งเก้าสิพ่เป็นสิบแปดหรือเปล่าครับอาจารย์
มันเว้าไป
<laughs> ถอยหนึ่งเก้าถอยลงมาสิว่าเป็นสิบแปดบ่หนึ่งแปดบ่ครับ
มันบ่มีมันบ่มีในหันมันมีซ้ำนี่
โอ้
นั่นล่ะ
เอา
ไอ้ว่าเขาไกวเคอยู่หั่นล่ะ ตามนี่ล่ะ
ครับ บ่แนวเลขหนึ่งแปดนี่งวด
อืม
งวดวันหนึ่งก็ซื้องวดที่แล้วก็ซื้องวดนี้ก็ยังมาได้หนึ่งแปดอีกอยู่ผมก็ได้แต่ว่าก็มีทั้งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแต่ว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งพร้อม
ก็ไม่โชคซื้อหนึ่งแปดบ่
หนึ่งแปดก็ซื้อครับ
มามามาพระอาจารย์รับ
<laughs> กันไว้ครับกันไว้ แต่ว่าหนึ่งหนึ่งหันว่าได้ซื้อ นะครับ
นะไม่สำคัญละ เฝ้าไปจัดเอาตัว
ครับ แต่ว่าใครอยู่ครับงวดนี้ คิดว่าน่าจะหาซื้อได้อยู่ เพราะว่าตัวที่ดังงวดนี้มีเก้าสองแล้วก็ศูนย์ห้าที่ดังมากๆแล้วก็หนึ่งหกหกหนึ่ง ก็ดัง
เอาเอา
หาซื้อยากครับ
เก้าสองห้องก็มีแต่มันดังคนบอก
ครับ ดัง เอาจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับนอกจากคือเป็นแค่ความฝันนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวล นะครับอาจารย์
อย่าคือเก่า
ก็เว้าสู่ฟังหมดแล้ว
อืมอย่าคือเก่า
อย่าคือเก่า
อืมอย่าคืองวดบางหนึ่งหัน
อ๋อ <laughs> ปู่บอกให้กินพากันกินให้มันอิ่มงวดบางหนึ่งเนาะ
เออ
ก็ยังบ่พากันได้โอ้ยผมแบบอ่อนซ่อนอีหลีดิงวดบางหนึ่งเลขออกแล้วผมเหลือใจอีหลีจนว่าหมาขี่รถผุนเราไป ก็ว่าให้เจ้าของนี่แหละว่าครับ
มันบ่แม่นหมาคือดอก มันดับเบิล
<laughs> น้องเนาะ หมาหมามันหมาธรรมดาหมาโง่ๆบ่ครับ
นี่เข้าใจไม่ได้เว้าเด้อก็มีตัวเจ้าของเองเด้อนี่เด้อ
ว่าอย่าของว่าอยู่ครับ <laughs> ว่าเป็นหยังดอก เอามานี่ก็เดี๋ยวถ้าจังไดนะครับถ้าพรุ่งนี้มีความเคลื่อนไหวยังไงอีกนะครับกะ จะลงให้เบื้องตอนเช้าครับผม แต่ว่า คิดว่าน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะ เพราะว่าปูก็ย่ำ ย่ำสองรอบแล้วย่ำสองสองรอบแล้ว นะครับในส่วนของปูพุ่มแต่ว่าเลขปูตาปะขาวหนึ่งสามเจ็ดยังคงที่ไม่ไปไหนบอกกระดุกกระดิกบ่ตีงขิ้งจักเม็ด นะครับสำหรับเลขปูตาปะขาวหนึ่งสามเจ็ดนี่เพราะฉะนั้นพิจารณาดีๆครับสิจับใส่หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหรือสามเจ็ดกาแล้วแต่ผู้ใดมัก นะครับมักไผมักมัน นะครับ
ถ้าคิดแล้วมันสิไม่เรียกอยู่หาคูงจน
ครับ
งั้นบ่
เลขว่าหลายตัวที่ครับอาจารย์
เร็ว
ครับเลขว่าหลายตัว ถือว่างวดนี้ หากจะบอกว่าเป็นงวด ที่นิ่งที่สุดในรอบ ปีนี้ครับเป็นไปได้ขึ้นกัน นะสำหรับงวดนี้ อ่ะ
อืม
วันนี้ก็เดี๋ยวผมก็สิฟ้าวลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งครับผมผมสิได้ไปเพิ่นสิได้ไปหาซื้อท่านนะครับเนาะพระอาจารย์เนาะครับผมขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม
อืมลองเส้นนะ สาธุสาธุ